คุณปู่ครับ ต้นไม้สวยจังเลยครับ เอ๊ะบนโลกของเราเนี่ยมีต้นไม้เยอะไหมครับปู่
อืมบนโลกของเราทุกวันนี้มีต้นไม้เยอะแยะเลยหลานเอ้ย เรียกได้ว่านับไม่ถ้วนเลยล่ะ
มิกชอบอ่ะ เมืองของเรานะสวยสวยสดใสมากเลยนะปู่เนาะ
ใช่แล้วหลาน เพราะคนในยุคนี้เขาใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี เมืองของเราก็เลยน่าอยู่ ผู้คนก็ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างมีความสุข โลกของเราก็สวยงาม และทั้งหมดนี้มาจากการคำนึงถึงความสำคัญของคุณค่าชีวิตมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เพื่อวันนี้และวันหน้า หลานลองหลับตา แล้วฟังเสียงใบไม้รอบๆตัวเล่าเรื่องราวให้เราฟังสิ
อืม โลกของเราน่าอยู่อย่างทุกวันนี้ได้ เพราะมนุษย์เราใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และยังดำเนินชีวิตประจำวันโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว รวมทั้งช่วยกันฟื้นฟูสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้น ด้วยจิตสำนึกในการรักษาธรรมชาติไว้ให้ยั่งยืนเพื่อลูกหลาน
ใช่เลย ขณะเดียวกันเราก็โชคดีที่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อในคุณค่าชีวิตมนุษย์ และมุ่งมั่นที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง พวกเขาก็เลยพยายามสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้แก่มนุษย์มาโดยตลอด เริ่มกันตั้งแต่การคิดค้นวิจัยสิ่งใหม่ๆให้กับผู้คนและก็โลกของเราด้วย รวมถึงการพัฒนาในทุกๆกระบวนการผลิต จนกลายมาเป็นสินค้าและบริการ ทุกอย่างก็เพื่อทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
อืม แล้วธุรกิจของพวกเขาเนี่ยก็ดำเนินไปด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและโลกของเราอยู่เสมอ โดยใช้ความรู้ความสามารถขององค์กรและจิตอาสาของพนักงาน รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เกี่ยวข้องตลอดกระบวนการธุรกิจ รวมสร้างความสมดุลให้ทั้งมนุษย์ สิ่งแวดล้อมและโลกได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ใช่แล้ว และที่สำคัญพวกเขาไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และช่วยให้โลกและมนุษย์รอดพ้นจากภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติต่างๆ และช่วยสร้างโลกอนาคตที่สดใส แบบที่เราอยู่กันทุกวันนี้อีกด้วย
โอ้โห เมืองของเราน่าอยู่ได้ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง ดีจังเลยนะครับ ผมเนี่ยโชคดีจริงๆเลยที่ได้เกิดมาตอนเนี้ย เอ๊ะแล้วสมัยคุณปู่ล่ะครับ เมืองของเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เมื่อก่อนสมัยปู่ยังหนุ่ม เมืองของเรายังไม่ได้สวยงามขนาดนี้หรอกนะ
แล้วเมื่อก่อนเป็นยังไงเหรอครับปู่
สมัยนั้นมนุษย์ของเราต้องเจอกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาภัยธรรมชาติไปทั่วโลกไม่เว้นแต่ละวัน ตอนนั้นทั้งปู่และผู้คนมากมาย ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของธรรมชาติ เราไม่รู้เลยว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์เราเองนี่แหละ
จริงเหรอครับปู่ แล้วตอนนั้นปู่ต้องเจอกับอะไรบ้างเหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปู่จะพาหลานไปนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปดูกันว่าสมัยนั้นโลกของเราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ย้อนเวลากันไปเลย
ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับ Time Machine เพื่อย้อนกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับโลกของเราค่ะ และหากท่านชื่นชอบห้องนี้ค่ะ ท่านสามารถกดไลค์ได้โดยการนำ wristband ไปสแกนบริเวณประตูทางออกสู่ห้องที่สองได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ